สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาอยู่กับคลิปรีวิวปลดเลเวล เก้าสิบ ของ Sunday นะครับ ซึ่งตัว Sunday นะครับ ไม่ได้รับการ rework skill หนึ่งกับ skill สองนะครับ มีแค่ได้ปลดเลเวล เก้าสิบ กับอัปเกรด skill EX นะครับ แล้วก็ skill หกสิบห้า และได้ อัปเกรดตัว บอร์ด LD นะครับ แค่นั้นเลยนะครับ มาครับ ก็เพื่อมาเป็นการเสียเวลาเวลา เราก็มาเริ่มรีวิว Sunday กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับตัว Sunday นะครับ จุดเด่นของเขานะครับ จะเป็นเรื่องสามารถ buff ธาตุมืดให้กับปาร์ตี้ได้นะครับ ซึ่งธาตุมืดเนี่ยเป็นธาตุที่หายากมากๆนะครับ เพราะว่านอกจาก ป้าชาญนะครับที่เป็นอาวุธ burst เขียวเนี่ย buff ธาตุมืดให้กับปาร์ตี้ได้เนี่ยก็จะมี Sunday อีกหนึ่งตัวนะครับ แต่นะครับแต่ไม่ใช่ว่าการหายากเนี่ยมันจะใช้ได้ทุกด่านนะครับ สำหรับด่านที่บังคับให้ใช้ธาตุมืดนะครับ ก็จะมีแค่ด่านลูเฟเนียอเล็กซานเดอร์แค่ด่านเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด่านอื่นก็สามารถใช้ธาตุอื่นได้ตามปกตินะครับ ไม่ได้มีการบังคับให้เป็นธาตุมืดนะครับ ส่วนจุดด้อยของอาซันเดย์ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่อง skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยทำ damage แค่ชุดเดียวนะครับ ซึ่งตัวละครอื่นๆเนี่ยเขาทำ damage สองชุดขึ้นไปกันแล้วนะครับสำหรับตรงจุดนี้เนี่ย ซันเดย์ก็ไม่สามารถทำ damage สูงสุดของ skill หนึ่งและ skill สองได้นะครับ การทำ damage สูงๆของ Sunday เนี่ยจะมาจาก skill EX แล้วก็ skill LD ซะมากกว่านะครับ ทีนี้อ่าเราก็มาดู ค่ารายละเอียดต่างๆของ Sunday กันนะครับ ก็เริ่มจากเกราะฟ้านะครับ สำหรับเกราะฟ้าเนี่ยถ้าเกิดต้องการที่จะรีด damage ของ Sunday ให้ได้สูงสุดก็คือต้องทำเกราะฟ้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัว Sunday เนี่ยผมบอกเลยว่าคือแทบจะไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องทำเกราะฟ้าได้นะครับ เรียกได้ว่ามันหาที่ลงไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วก็มีตัวละครตัวอื่นที่ใช้งานได้ดีกว่านะครับ ตัว Sunday ก็เลยไม่แทบจะไม่เห็นใครหยิบมาใช้นะครับ ส่วน type การโจมตีของ Sunday นะครับ ก็จะเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ พอเพราะฉะนั้น passive อสูรที่สำคัญก็จะเป็นบาฮามุตนะครับ ที่เพิ่ม damage เวทมนต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนการโจมตีธาตุของ Sunday จะมีทั้งหมด สาม ธาตุนะครับ นั่นก็คือธาตุไฟนะครับ แล้วก็ธาตุดิน ส่วนธาตุหลักจะเป็นธาตุความมืดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย passive อสูรเพิ่มความแรงไฟกับความแรงของดินเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่า จะอัพ passive เพิ่มความแรง สองธาตุนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวหลักอีกอันหนึ่งที่ต้องอัพแน่ๆก็คืออ่าธาตุความมืดนะครับ เพิ่มความมืด สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องอัพแน่นอนนะครับ ส่วนไฟกับดินอันนี้ก็ตามนั้นเลยนะครับ ว่าอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้อัพนะครับ ผมผมอัพแค่ธาตุดินอย่างเดียวอ่าขออภัยครับ ผมอัพแค่ธาตุความมืดอย่างเดียวนะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ เอ เอฟ นะครับสำหรับ เอ เอฟ Sunday เนี่ยก็แนะนำเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Boost นะครับ ซึ่ง Boost เนี่ยจะได้ค่า Max Wave กับค่า Attack อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยก็คือมี buff ของ skill สอง อ่าอยู่บนหัวนะครับ แล้วก็ buff skill สองเนี่ยมันอยู่ตลอดทั้งเกมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Boost นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากใช้ Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Wave สามร้อยสามสิบ ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเหมือนเดิมครับ ก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียด skill ต่างๆของ Sunday นะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกับ Special Buff ที่เป็นรูปหอคอยก่อนนะครับ แล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งของ Sunday นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากความสามารถอีกอย่างหนึ่งก่อนนะครับสำหรับความสามารถอีกอย่างหนึ่งของ Sunday นะครับ ทุก command นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีเลือด skill หนึ่ง skill สอง skill อี เอ็กซ์ แล้วก็ skill LD นะครับ ถ้าเกิดเราเจอ monster หนึ่งตัวนะครับ จะทำให้ skill เหล่านี้นะครับ โจมตีแรงขึ้นนะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันถึง buff หอคอยอันนี้นะครับ ซึ่งเป็น Special Buff นะครับ จะมีสูงสุดทั้งหมด ห้า ขั้นนะครับ โดยที่เริ่มเกมมาจะเป็นขั้นที่หนึ่งนะครับสำหรับขั้นที่หนึ่งนะครับ จะเพิ่ม Critical Wave Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ เพิ่ม Wave Damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราโจมตีติดการแพ้ธาตุนะครับ ส่วนขั้นที่สองนะครับ จะเพิ่มค่า Overflow นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขั้นที่สามนะครับ เพิ่ม damage ข้างของ Sunday นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และขั้นที่สี่นะครับ จะ buff ธาตุมืดให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็ขั้นที่ห้า ขั้นสุดท้ายนะครับ จะเพิ่ม damage ข้างของ Sunday นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ Special Buff หอคอยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ skill LD ก่อนนะครับ เพราะว่า skill สองเนี่ย ถ้าเกิดเรามี buff หอคอยเป็นขั้นสามเนี่ย skill สองจะเปลี่ยนไปเป็นอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนไปตลอดเกมเลยนะครับ เพราะฉะนั้น skill สองที่เป็นเวอร์ชันแรกอันนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าความสามารถด้อยกว่านะครับ สำหรับ skill LD นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการยกเลิกสถานะเบรกนะครับ ของ monster ทุกตัวนะครับ แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะทำการตี Brave หมู่นะครับ ด้วยธาตุดินและธาตุความมืดนะครับจำนวน สี่ ฮิตแล้วก็ตีเลือด โดยจะโจมตีทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะ buff หอคอยนะครับ สองขั้นนะครับ แล้วก็ turn ต่อไปเนี่ยจะใช้ skill ฟรีนะครับ อันนี้ผมใช้คอไปก่อนเพื่อที่จะให้อยู่ในสถานะเบรกนะครับ แล้วก็จะได้ดูกันว่ายกเลิกสถานะเบรกก่อนโจมตีนะฮะ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูกันที่ command ตีเลือดนะครับ นี่นะครับ พอ turn ต่อมาก็ใช้ skill ฟรีนะครับ แล้วก็ skill สองเปลี่ยนไปเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ สำหรับ command ตีเลือดนะครับ จะทำการตี Brave ด้วยธาตุดินและธาตุความมืดจำนวน สาม ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูกันที่ skill หนึ่งนะครับ สำหรับ skill หนึ่งนะครับ จะทำการตี Brave หมู่นะครับ ด้วยธาตุไฟและธาตุความมืดนะครับจำนวน สี่ ฮิต แล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะทำการแปะ debuff A นะครับให้กับ monster ทั้งหมดนะครับจำนวน หก turn นะครับ แล้วก็ตัว Sunday เองนะครับ จะเพิ่ม buff หอคอยนะครับ หนึ่งขั้นนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill สองนะครับ สำหรับ skill สองนะครับ จะทำการตี Brave หมู่นะครับ ด้วยธาตุดินและธาตุความมืดนะครับ โดยจะตีโจมตีทั้งหมด สี่ ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ตัว Sunday จะได้รับ buff D นะครับจำนวน แปด turn นะครับ ต่อมาเราก็มาดูที่สกิล อี เอ็กซ์ นะครับ สำหรับสกิล อี เอ็กซ์ นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการตี Brave หมู่นะครับ ด้วยธาตุดินและธาตุความมืดนะครับจำนวน ห้า ฮิต แล้วก็ตีเลือด โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะได้รับ buff P นะครับจำนวน หก turn แล้วก็ จะเพิ่มขั้นของ buff P นะครับจำนวน หนึ่ง ขั้นนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูความสามารถของ buff สกิล อี เอ็กซ์ กันนะครับ ซึ่ง buff สกิล อี เอ็กซ์ เนี่ยก็มีขั้นทั้งหมด ห้า ขั้นเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือ buff ของสกิล อี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งขั้นเนี่ยจะอยู่ในกรอบนะฮะ สำหรับ buff จากสกิล อี เอ็กซ์ นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมขอพูดเป็นในส่วนของขั้นที่ ห้า เลยนะครับ ที่ได้ค่าสูงสุดนะครับ ค่าแรกที่ได้นะครับ จะเพิ่มค่า Attack นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage นะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ เกจ อี เอ็กซ์ นะครับ จะ recharge ไวขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ขั้น ห้า นะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่สกิล หกสิบห้า นะครับ สกิลสุดท้ายนะครับ สำหรับสกิล หกสิบห้า เนี่ย เมื่อกดแล้วจะได้ความสามารถ หก turn นะครับ อย่างแรกนะครับ จะเพิ่ม Brave Damage นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เพิ่ม Brave Damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการโจมตีที่ติดการแพ้ธาตุนะครับ อย่างที่สามนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Max Brave นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถทั้งหมดของ Sunday นะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ Core Ability นะครับ สำหรับ Core Ability ของ Sunday นะครับ เราก็มาเริ่มกันที่สกิลหนึ่งนะครับ สำหรับสกิลหนึ่งเนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะออกมาโจมตีนะครับ แล้วก็แปะ debuff A นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ debuff A กันนะครับ สำหรับ debuff A นะครับ จะมีสอง อ่า สองความสามารถนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะลดค่าพลังป้องกัน monster นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ จะทำให้ monster ที่มี debuff นี้อยู่บนหัวนะครับ แพ้ธาตุไฟ ธาตุดิน และธาตุความมืด สาม ธาตุนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ Core Ability Skill LD นะครับสำหรับ Core LD เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ จะยกเลิกสถานะ break monster ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือในส่วนของการโจมตีนะครับ แล้วก็ Special Effect นะครับ จะอยู่ทั้งหมด สาม turn นะครับ โดยที่อย่างแรกนะครับ จะ buff ธาตุมืดนะครับให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เพิ่ม Critical Brave Damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ เพิ่ม Brave Damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการโจมตีที่ติดการแพ้ธาตุนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้สคอร์กับคาวโจมตีนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มาดูกันนะครับว่าตรง Brave Damage เนี่ยมันจะขึ้นการแพ้ธาตุนะฮะ ซึ่งก็คือธาตุธาตุความมืดนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ตัวสคอร์ก็ได้รับผลแน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวคาวกันบ้างนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวคาวก็ขึ้นการแพ้ธาตุเหมือนกันนะครับ เราก็มาอยู่ในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องพยายามเพิ่มขั้นของ buff หอคอยให้เป็นขั้น ห้า ให้ไวที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย turn แรกของ Sunday นะครับ ผมแนะนำให้กด skill LD ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มขั้นไป สอง ขั้นนะครับ หลังจากที่เรากด LD ไปแล้วนะครับ skill ต่อมาของ LD เนี่ยผมแนะนำให้เป็น skill หนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่า พอเป็นขั้น สี่ แล้วเนี่ยปาร์ตี้จะได้ buff ตีธาตุความมืดนะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ turn ต่อไปของ Sunday ก็กด skill หนึ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะกลายเป็นขั้น ห้า แล้วนะครับ หลังจากที่ buff หอคอยเนี่ยเป็นขั้น ห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับต่อมาที่เราควรจะทำนะครับ นั่นก็คือ อัพ stack ของ buff skill EX นะครับ ให้เป็นขั้น ห้า ไวๆนะครับ เพื่อที่จะให้ Sunday เนี่ยสามารถ recharge เกจ EX ได้ไวนะครับ เพราะว่าตัว Sunday เนี่ยเกจ EX recharge ค่อนข้างช้านะครับ นี่นะฮะ ส่วนการใช้ skill ก็เล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา buff หอคอยเป็นขั้น ห้า แล้วนะครับ แล้วก็เกจ EX มันยังไม่เต็มเนี่ย ก็พยายามบิวให้มันเป็นขั้น ห้า ไปนะครับ แล้วก็จังหวะไหนเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการจะ ยกเลิกสถานะเบรกของ monster เราก็กด skill LD ไปนะครับ ส่วน skill หนึ่ง skill สอง ก็ใช้ตามหน้างานได้เลยนะครับสำหรับการเล่น Sunday ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ แค่ จะต้อง build stack ตอนแรกเฉยๆ แค่นั้นเองนะครับ หลังจากที่ stack เต็มแล้วก็ลอยลำนะครับ ก็สามารถเล่นตามหน้างานได้เลยนะครับสำหรับ Sunday สำหรับ วิธีการเล่น Xande ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวปลดเลเวล เก้าสิบ Xande ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ